วันนี้ฮะทาง ATIME RD ของเราอ่ะจะมีเกมให้ทุกคนเล่น เกมนี้เล่นยังไงครับ
ได้เลยค่ะสำหรับกติกานะคะก็คือเราจะให้น้องๆทุกคนเนี่ยนะคะ จับโจทย์การแสดงความสามารถขึ้นมากันคนละหนึ่งโจทย์ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าน้องคนไหนจับได้อะไรก็แสดงความสามารถตามโจทย์เลยค่ะ
มาเข้าถึงคนแรกเลยดีกว่านะฮะ หนุ่มหล่อคนนี้เลย
ร้องเพลง Unlovable
เธอมาเท่าไร แต่ก็รู้ว่าเธอคงจะไม่สนใจและยังฝันไกลและยังหวังเอาไว้ในใจว่าตาของเธอจะมีฉัน
พูดภาษาจีนเรียนแบบน้องนัชชาค่ะสำหรับรายการดาวองที่มาพูดกับน้องๆ พี่ๆ สาวป๊อปดาวองก็จะมีคำหนึ่งมาเสนอคือคำว่าเขออ้ายค่ะ พูดตามตรงนะคะ เขออ้ายค่ะ แปลว่าน่ารักนั่นเองค่ะ
เต้นลีดครับผม พร้อม3 4
เยี่ยม
1
โอ้ รอรัวมือ รัวมือรัวมือนี่เป็นยังไงฮะรัวมือ อ๋อ
ทำหน้าตาโดนหนึ่งที
3 2 1โอ้
กล้องแตกเลยค่ะจิกกล้องแตก
ใจละลาย
เรียนแบบอาจารย์ปิงสอนครับผมอาจารย์ปิงนี่คือจะมีมุกแป๊กๆมาตลอดครับ ผมจะ คิดมุกแป๊กๆมาสักสองมุกแล้วกันโอเคป่ะครับ
ครับผม
จังหวัดอะไรมีกระต่ายครับ
กรุงเทพปะคะ
กรุงเทพเกี่ยวอะไรพี่
ก็ให้ขายก็ขาย
ผิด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 ครับผิดครับ
งั้นเฉลยเฉลยอ่ะ
เฉลยนะ
จันทบุรีครับ
ทำไมครับ
จันไงครับ จันกระต่ายอยู่ไหนครับ กระต่าย
ร้องเพลงครับร้องเพลงคำตอบที่ไม่เคยรู้ครับ ของปอมอ่องอ่ะ
เกิดขึ้นยังไงก็ไม่รู้ เมื่อไรก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่ารักเธอเมื่อไร ไม่ใช่คนในฝัน อย่างที่เคยวาดไว้ ไม่ใช่แบบที่เคยคิดตลอดมา
ทำหน้าสไตล์หนุ่มป๊อปครับผม
เลือกตายมากที่สุด
แล้วเราก็ต้องเป็นมิตรกับทุกคนโดยการฉีกยิ้มครับ
มาเป็นพิธีกรค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแซ่บมุมปาก รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมทราบถึงเบื้องหน้าสุดแซ่บและเบื้องหลังสุดว้าวของเราดาราคนดัง กับมวยเล็กทุกคืนวันศุกร์ 11 โมงถึงเที่ยงค่ะ
โอ้ แป๊บหนึง อะไรฮะ
อะไรอ่ะ
คือแบบมีความสงสัยมาก
สงสัยอะไรสงสัยอะไร
คืนวันทุกคืนวันศุกร์11 โมงว่ะ
โชว์ออกกำลังกาย T26 เขามีแต่ T25 ไม่ใช่
เขามีแต่ T25 กันนะคะ
ไม่ใช่เหรอฮะ
อ๋อใช่ครับนี่มัน T26
สงสัยนี่คอร์สนี้ฉันเป็นคนคิดขึ้นมาเอง
ไม่เป็นไร ได้ครับ
โอเคอ่ะ
อะไรอ่ะ
มาม่าทำได้
โพสท่าเดินแบบ
โคตรขาวด้วยว่าจะมีผล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ คนนี้นึงฮะ หมดไปแล้วนะสำหรับหนุ่มป๊อปสาวป๊อปที่ได้โชว์ความสามารถไป
ใช่แล้ว
บอกเลยว่าเต็ม
มาถึงอีกหนึ่ง
แถมความ
ป๊อปกันดีกว่า
สามารถแน่นอน
พี่อู๋
ยังไงฮะ
คนสุดท้ายแล้วค่ะ
ครับผม
วันนี้สาวบิ๊กมาม่าค่ะ
โอ้โห
บิ๊กมาขอ music ค่ะ
โอ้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  โอ้ย ว่าไงครับผม เอ้ยมีเลื้อยด้วยเอาเว้ยเออเอาเว้ย โอ้ รู้สึกไอ้นี่เอวจะผิวมากเลยนะ ยังไงฮะยังไงฮะยังไงฮะ เออ
โอ้โห ส่งไมค์คืนค่ะ
เหนื่อยค่ะเหนื่อย
หายใจไม่ทันค่ะ
มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะ เป็นธรรมเนียมของสถาบันจัดอันดับเด็กหน้าโดนเองอ่ะพี่อู๋โดยการเลือกอันดับหนึ่งเดียวเท่านั้นที่แบบโดนใจของเราในวันนี้
ของเราในวันนี้เลย
ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้เป็นใครเอ่ยพี่อู๋
ผมให้คนนี้เลยดีกว่าฮะ น้องหมวยเล็กฮะ หลังจากที่เขาพูดประโยคว่าอะไรครับพี่มาม่า
คนคะ มองมาที่หนูนะคะ
ครับผม
พบกับรายการแซ่บมุมปากทุกคืนวันศุกร์ 11 โมงถึงเที่ยงค่ะ
ทุกคืนวันศุกร์ 11 โมงถึงเที่ยงค่ะ
ทุกคืนวันศุกร์นะฮะ
อาจจะฟังไม่ทันนะคะหรือมาดีให้ดูอีกทีนะคะ ทุกคืนวันศุกร์ 11 โมงถึงเที่ยงค่ะ
คือจริงๆตกลงจะเอากี่โมงกันแน่นั่นเอง โอเคสำหรับวันนี้นี่ผมมอบรางวัลให้น้องหมวยเล็กเลย
ได้เลยให้น้องหมวยเล็กเลย
โอเค ช่วงสุดท้ายของเราครับลิลลี่
ช่วงสุดท้ายนะคะ เราให้น้องๆเนี่ยพูดถึงอาจารย์ปิงกันหน่อยดีกว่าค่ะว่าได้เลยค่ะ ใครดี
สนใจไหม อ๋อโอเคฮะ พูดถึงอาจารย์ปิงนิดนึงครับ
ค่ะก็ส่วนตัวนะคะก็ได้เรียนรู้ได้อยู่กับอาจารย์ปิงมาเป็นเวลายาวนาน <laughs> สักระยะหนึ่งแล้วนะคะก็คืออยากอาจารย์ปิงเนี่ยเป็นคนที่ทำงานหนักมากๆแล้วก็ทุ่มเทเพื่อนักเรียนมากๆเลยค่ะก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่รักพวกหนูทุกคนนะคะคืออาจารย์เนี่ยทุ่มเทให้กับพวกเรามากๆแล้วก็คือรักลูกศิษย์เท่าๆกันทุกๆคนค่ะแล้วอาจารย์ก็จะคอยสอนพวกเรามาตลอดนะคะว่าให้เป็นเด็กดีค่ะก็ขอบคุณอาจารย์ค่ะ
อ๋อ ฟังลูกศิษย์ครูอย่างเดียวไม่ได้นะต้องมาฟังของทางอาจารย์บ้างนะอยากให้อาจารย์เนี่ยฝากถึงลูกศิษย์ทั้งเข้าวงการมาแล้วแล้วก็ลูกศิษย์ปัจจุบันแล้วก็ที่ยังสอนอยู่ตอนนี้ด้วยนะฮะว่า ฝากถึงเลยนะฮะว่าต้องทำอะไรต่อไปบ้าง
ถ้าพูดสั้นๆคำเดียว
ครับ
ก็ครูรักพวกเธอ แล้วทุกอย่างก็ออกมาเอง คำไอ้อย่างอื่นมันก็ออกมาจากความรักแหละความรักแล้วก็ทีนี้เนี่ยเชื่อว่าเทปนี้อาจจะมีหลายคนที่อยากเป็นครูเข้ามาอยู่ด้วยอยากจะบอกว่าเวลาเรารักลูกศิษย์มันต้องรักด้วยหัวใจอย่าให้ธุรกิจ เงินชื่อเสียงอะไรมาเจือปน อย่าเอาความรักของเด็กความบริสุทธิ์ใจเพราะว่าความรักที่เด็กให้เราอ่ะมันความรักที่ดีมากเลยอ่ะมันหาความจริงใจแบบนี้ ในวงธุรกิจไม่มีไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง รักนักเรียนเหมือนที่นักเรียนรักเราอ่ะ ให้เขาแบบไม่ว่าเขาจะเป็นใครเขาจะตรงไหนเขาจะเป็นคนดีคนชั่วไงกันแล้วแต่เขากลับมาที่มาหาครูเขาครูก็เหมือนกับพ่อแม่ที่สองของเขาค่ะเป็นที่ที่เขาต้องมารับความอบอุ่นไม่ว่าเขาจะพลาดมาขนาดไหนครูคนนี้ก็จะรักนักเรียนทุกคนเท่ากันครับ
ปรบมือนิดนึงครับ โอ้ยซึ้งมากเลยอ่ะ
สุดยอดค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะยังไงต้องขอขอบคุณอาจารย์ปิงด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
และขอบคุณน้องๆทุกคนด้วยนะฮะแล้วสถาบันอย่างนี้ด้วยดาวองนั่นเองนะครับ
และสำหรับวันนี้นะคะลี่กับพี่อู๋ก็ต้องลากันไปแล้วค่ะลาไปพร้อมๆกับหนุ่มป๊อปสาวป๊อปจากสถาบันดาวองนั่นเองนะคะภายใต้การสอนของอาจารย์ปิงค่ะ
ครับผมและสามารถติดตามชมพวกเราได้นะฮะที่ทาง Facebook /atime.rd นั่นเองนะครับหรือว่าสถาบันจัดอันดับเด็กหน้าโดนแห่งประเทศไทยนั่นเองครับข้างล่างนี้เลย
ใช่แล้วค่ะรับรองนะคะว่ามีแต่เด็กหน้าตาแบบโดนๆแน่นอน
ครับผมสุดท้ายนี้นะฮะพวกเราทุกคนในที่นี้นะฮะต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ